บทเตรียมอ่ะ เจ้าเฮ้ยเจ้า ฟังตอกเมตูหลาออกตอกหมื่นหนอหลาพ่อลอนี่ซุปแอมมักวินนางสมางามตึงโฮเลตินพร้อมลำคอเปลี่ยนไหลตัวใหญ่หลาเบาน้อยเราแลบคิงกุมสมาสุมโตน้องหมื่นเปิงคำหลอ หน้าบัดเดียววันนี้ปีเสด็จติดต่อสั่งปิ้นจูมากาเม็ดงาขาวปีไข่เป่าโตเข้าไปจำอู่ใสเหมือนรังไอ้ไม่น้อยแค่นุ่งสื่อเตียวดำพอที่ปีหันนางยามใดไข่ตาบที่ตามือโลดฟอนสมาหอนใจไอ้ปีจือเหมือนอยู่เนื้อไฟ โหใจเต่าเหมือนให้หมดใจ หันเบาใดกำแล้วก็ใจติดวอยวอยเหมือนดังดอยผู้สูงอยู่ริมเบกฟ้า หน้าบัดเดียววันนี้ปานี้พี่มานั่งพอหน้าต้องน้องเหมือนที่ไก่จากแสนว่านางก็มาขับไปแล้วขับมาสักเส ว่าเตหือปันปีใจแสงสิบแสนกำขึ้นมาตึกว่าเมควันปีหากดูมันให้มาปากกากำลายอันอยู่ตั้งติงสมาเจ็บใจพิงอีบ้าใครให้จงว่าเมควันปีแลใดฮิตให้มันจะว่าหย่อต่อไผ มันจะมาเต็กโหเอาเงินใบ อีมาหน่อยแหลมสังจากปอกมาบอกตั้งเตเก่าปิ้นสือฮือไป หน้าบัดเดียววันนี้ว่ากับเมนาไล ดึงอันเมอีเก่งตาเป่าหลุดมีจิตใจห่าวเลอรุ่นก็เหมือนบอกไฟแตนจองไปพิษเทงกะตีในนี้อันซื้อหมอกอันบินดังอันเนเตจอมมีเตเบามีร้อนว่าไตยองมาซิมอีกับกันตาเบาหันนี่ก็กาปฏินับทางกับวาเตปืนที่ว่าเมขินไอซุปเพไพเบามือหา หน้าบัดเดียววันนี้เสว่าเมคินไอยังให้ใจเสียงแก้วก็ตัวปีก็ซื้อเละตีนาเสว่ามันบอกกิปินตูมปินตานี่ใจเสียงปีเบิ้นตีแทบขาดตึงปีน้องปีก็ของนอนหุ่มผ่าล่องกองปินกูหลายปียังว่ามันก็ยังว่ากำดีเลงามอู่โพแปงเบาเกตมันก็ของจางหิดสั่งกู้มือตึงให้กับศูนย์เซนเตอร์ปีก็ได้พิษพ้นการนี้มันยังบดาต่อปีไอเสว่าให้บอกอันใส่แสงไอสุติขามทุนโท หน้าบัดเดียววันนี้อีมาเอ่ยอีมาเอ่ยกันว่านาทีว่าปัจจัยเมืองกูนี่ก็ดีต้องหันพร้อมกับใจเจงลาบกติมาตาบดุยตั้งให้เบาต้องหันเมขินไอ ดีต้องหันเกี่ยวไปปีใจแสงแต่มือได้พินดัดเล่แกงนี่ครับเป่าเมืองเปิ้นลูกันได้ก่อสร้างปิ้นจูกำหนึ่งก็สุถีปันยอม หน้าบัดเดียววันนี้ตัวนี้ตะกี้ครับจอมแสงเล่น้องแปงกำถามถีปืนตีห้องมือกำปืนตีห้องมือเก่าก็ครับกำตื่มเต้นมีเละน้องไอเฮยมีมียามมือสัทธาเมแอนเจงพร้อมกับตึงโพขินตุกสิงห่างแหนพร้อมจกเงินออกเตตานแบ่งตั้งกุฏิแก้วหลังงามเซซาการหักได้มิดมูลจูกันแต่คือลำของตันมีตังสมณะปริขานเลพร้อมเงินใบตุนดอกแบ่งออกมาตันนี่โอกาสเตปาปืนก็จังได้อุสาเลนำกันตีเหทอกยะตาเนบอกเทวราชหกซ้อนนางก็มาถามตามหือในกองพร้อมของตันก็กูเฮแหง นาบัดเดียววันนี้อันว่าโคตันยังอยู่นี่อาตาสปะสังอามีพังพร้อมใจแสงไอก็ที่ตุงเอาผ่าสามผืนปินนักปีก็ตาตักเอาผ่าสามผืนปินใหญ่อันใหญ่เตมีกาขีพึ่งได้ลำเตนสุดเตเล่าบ่มีเตนอย่าบ่มือตานใดโคตานมีอยู่ไว้ที่นี่อาตาตกดังวันพุกแจงลูกเจ้าติดดังเจ้าสถาเก่าที่ยกออกเมื่อตานปฏิเอาตานไว้ปันพระสามตุนในในวัดสี่หลังชื่อว่าพระเจ้าพระธรรมพระสังฆะวัดแต่งตั้งมีไว้ปืนสืบกันมาชื่อว่าพุทธวัดธรรมวัดสังฆวัดวัดสามิกวัดเตปืนเมื่อเก่า นาบัดเดียววันนี้อันว่าวัดไก่บ้านก็มีไว้สีว่าวัดไก่บ้านนี้มีเจ็ดจินคากุงทานูเจ้าสวยเมืองแต่เมื่อก่อนพี่ก้อยรับสอนหือปันน้องอีมาเสียว่ากำเม็ดจากในป่าต้องตายิบตาเอาปินมัน นาบัดเดียววันนี้ก็กาปิตาฝันเอาเตเหมือนตาทุกปีได้ได้เมื่อดามาไข่เข้าซุนข้าขอนขวาดกำปากหลาลาดแล้วนักน้องดีฟังปีที่ว่าวัดดีไหวก็มีไว้สีหลังวัดบดีไหวมีกาวัดหือวัดห้างเตปืนมือเก่าพระดีไหวก็มีอยู่สามตุนพระบดีไหวมีกาภริยาเมโตยังเบาสุมกึ่งโกนดีไหวทิมว่าพี่แดใบเตโตก็คอม ขึ้นและมือตาลักในนางอย่าไปโคใจเต่าลงยอมพี่ยังเบาเหตุ นาบัดเดียววันนี้กันว่าเรามาตำวางพังละสามีซิมอีสอนเลี้ยงกันเสมอบานเจ็ดอันหือมีพร้อมลอยโยงปันพังตำวางเสและเอาน้ำมันงาหีใส จูกันจุกเอาตั้งกับขี่ในทุงสื่อคิดตื้อออกปินไฟจุกันที่ไปพับผู้พังได้เอาไต่บุจาที่ในวัดอานิสงแก้วกัดเตก็สิบกับปินทานอวันกันว่าเล่าเละ จูกันแดนดาสั่งปินตานตุนดอกยกออกหือตานความขึ้นก็แป้งแหงขาตำอันนี้ปางไปหลังนี้เปิ้นสืบมามือเก่าบุญละตั้งเตเก่าได้สืบกันมาปังมือคติกามหาภูมิเจ้าตายไว้เจ้าตายไปเมนจัดละคาบไว้ตีนี่คุ้งเขตจุมปูเปิ้นก็มาจิกูเอาตีนกาเลมาพิกเต็มขาตุน หน้าบัดเดียววันนี้กันว่าเปิ้นมายอตานดุยดอกไม้ฟุ้งหมูมาลาสาตุกไก่อานี่สูงได้สับกับปินทาสาตุกไก่นี่หกกับดังมีมานังเก่าจาอุปมาเตมมาเหมือนดังกันว่าสาตุกไก่นี่เต็มแตกตานยอตานลูกตุนโตเข่าอารามได้ไปบุตรสาตุกไก่นี่เต็มแตกเมื่อนาลูกตุนละบ่มีใดโยเอาก็ยังลูกตาล หน้าบัดเดียววันนี้บุญผ่านคำจูเจ้าเบาหายกันว่าเรามีเจตนายอตานกลุ่มไฟแขวนสิบอันหน้าบุญมันจึงจักต่อได้ตานไฟและสีโดดความโหดขึ้นมือฟ้าอันหนึ่งปินทากันว่าเรามีเจตนาได้ยอตานไฟสีโดดสิบอันหน้าบุญมันจึงจักต่ออันใดตานกลุ่มไฟบินสินสินขึ้นมือบุญและปอหมอกรัศมีออกแจงโค้งฟ้าบินแอวแก้มดาวกันว่าเรามีเจตนาได้ยอตานและไฟดอกรัศมีออกแจงตูฟ้าใสสางสายไล่ปินตีคุณตั้งหลายฝอนบุตรจาและสมศิษย์อานิสุงแก้วติดไทยลำดับมีมาจัดตามล้อเลตาหากมีสาวหาหา หน้าบัดเดียววันนี้ปานิปีหักหลาอิมาน้อยขมหักไปหลังเมียนมือเสียงจังใจนี่อย่าจังไปหนาขออย่าไปขาควันเจ้ากูนปีบอกจูกันยอตานกองรู้แล้วก็ก็กูบอกจางอันสูงใหญ่กว้างแต่มีกำลังแรงพิมพ์ว่าเซนโตจางปังปายก็ยังเบาต่อ นาบัดเดียววันนี้กันว่าพิธีขับไข่ตั้งก่อเก้าก็ดูหนังตียาวปังมือเราจักกินเดตานบืนซื้อได้อ่างเอาสินเสก่อนน้องหลักไอที่ตาหอนตานจอมปีไกวสังล้อมดูแลเจ็ดสอมเจ็ดสอนโตเมื่อหนาก้อยบอกหลามาหน่อยขึ้นก็เป็นกากโหหางย้อนปือสินนี่นักเลอต้านเราตากินเนตานก็จึงได้เอาสินเสก่อน นาบัดเดียววันนี้นางคือว่าขี่ผึ่งได้ลำตีนบินเว้นสังและอีนางไข่หูปีควายอูปันน้องตามตึกติกามีเละน้องไอเฮยมีมีปาเมื่อเขาสีหาพี่น้องหกหนอตั้งยิงเขาสีหาพี่น้องใครเป็นพระศรัทธาจึงมาแปลงที่ดีไซน์เลยขึ้นพัฒนา บินคูสอนโลกยกออกตั้งเตเก่าขึ้นตามดังกำมียามนั้นปียิงเขาก็มาว่าจาดีหยอกใจกำดินแต่ว่าสุนหาปีน้องได้ปินพระศรัทธานี่กูกอดที่ตกแดงตันยังขี่ป่าปินหนีจานแล้วเบาหายถึงที่เขาหนอหาปีน้องดับจากวิญญาณเขาตายไปเกิดมาจาดหนาได้ปินสปัญญูเกี่ยวผาฟ้าหาโนอุงคานได้ชื่อว่ากกุเสนทะโกนากมนะกัสปะโกตมะอริยะเจ้าเตไทยหาโนอุงคานถึงที่ปียิงเขาตายไปก็ลงกายเกิดปินเมผึ่ง นาบัดเดียววันนี้มุลละตั้งเตเก่าจึงจักได้เอาขี่ออกตันป่าปินการสืบในโลกกว้างพี่กวยเนกล่าวตานปันนองดึงอันศรัทธาฝ่ายมาตานมันมีละนยนยาพระการหากมีหลายบานเบาบือจานสักก็ กุนตีไก่กับไก่ตั้งเตมันใจพร้อมยิงใจก็ใจใส หุมไฟต้านพังพร้อมใส่กับเกี่ยวสีตอนปอออกบุญมีต้องหันเตียววีเกี่ยวจอมเป้งเมแอนแต่มาตกแต่งห่างแหนพร้อมสตับ ขึ้นสปะทะดังมูลแบนมือแต่มาติดตานหงลังลงนี่ไปบอกปันมาแถม หน้าบัดเดียววันนี้เบาจางขามลงลำที่ไปฝ่ายโหยังจึงปึกปินเบ้เปิ้นโตดีได้งามพร้อมยิ่งใจกาเอ็นลุกแล่นได้ฟังเฝ้าปัดเป่ากันมากูประกาศศาสนาได้พร้อมคุณนายเอาใจใส่ใครหมดไหมมือวันหนาเบนมือเจตนากายิ่งลำจักแต่งกินตันเบนมือมีการมาที่ขึ้นยังจักเอาตุเนโตนี่เขาจอมลุ่มมาเราโกกาปอออกเก่าเขาเจ้าเบาเอาใจใส่โหยังจึงตีโจกันห่างแดนตาเลมากำจอย หน้าบัดเดียววันนี้มีตื่มแถมเบาน้อยมีมากลุงไหลดึงปึกปินกาลูกลานมาปินสายเลลูกเตเมืองยองกว่างออกจากบ้านรีบเฝ้าผมว่าเต็มไก่กับไก่ดึงอันศรัทธาไว้ไฟไตตุงนำจูกันได้มะกำได้เอาหน้ากับตาแหลงหันบุญกุณสิขสินธรรมกรรมฐานเจ้าคูบาตุนตานเบาไก่ยานเจ้าสถาเก่าก้อยคักหมานเตียวใจ หน้าบัดเดียววันนี้ปืนของได้เป็นศรัทธาไว้ได้ปอออกลงเล่นสั่งมาจอยตองวัดกว่างคุ้งเขตขึ้นและคุ้งเขตดอนทรายกิมว่าไปปินโดเลหลายนี่เหมือนตาเยิ้มใจเจ้าโกหมุนเสาพางลายก่อปืนสะยังตะมาสามเบือจังโกกามีความกวังบกและใจนี่พร้อมศรัทธาพ่อแม่ออกจึงตะมาบักบอกหือกันแล้วฝูงหมูยิงใจดอนทรายพร้อมโหยังปิ้นแก่นมันใจลุกแล่นได้มาซ้ำเลยเอากองกับกองเอาตึงนุ่นตีพร้อมขึ้นว่า เอาตึงนุ่นตีพร้อมสีซ้อเครื่องยางตามทางดินมูลเตฟอนแอนขึ้นได้ฟอนแอนปิ้นเจิงเดียวตามเปิงเบิงดีหิดเก่าใจยองช่าง สู่กันมาอยู่ทางที่นี่ผมว่าคุณใดไผป้อมันยังเบานี้แลนการมีกาคุณฝ่ายบ้านห้องจางมีกระจางครับคุณเดียวป่าตึงกูปักกะไอเตียวมาปิ้นกูมาอยู่นี่แอปเปิลเบิ้นพอกับใน หน้าบัดเดียววันนี้ปานี่แอนคำเบก็มาว่าปันคุณนาไลหำหอกะกังมาอยู่นี่ยุดยังซื้อเดมกาหัดหานปืนว่าลึงการสังนี่ซึมขับสวยกำทองมาปากปองกำตานไตไลปอมองเขาของมีกาสองสามโตเล่มมีขึ้นหมูจุ่มนางไก่หลุดมาใหม่ใจเต้เท่าเกหลายปีกันแต่มาว่ากำดีโกกาเปิ้นหำหอกะกังเบียนมือมาอยู่นี่ปิ้นเจนโกกาเปิ้นมาหำนาไลเอียก็ยังมี